นิโก้โควัชฮะคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าครับเขาคือกุนซือ
ฉันตกใจมากเหมือนกัน
อดีตกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกนะครับแล้วก็อีกหลายๆทีมนะครับเขากลายเป็นหนึ่งในแคนดิเดตของกุนซือลิเวอร์พูลคนใหม่
อืมอืม
โอ้โห
คือ มันมาจากไหนก็ไม่รู้เลยนะเอาตรงๆเพราะว่า
อ๋อ ครับ
อยู่ดีๆ ชื่อนี้ก็โผล่ขึ้นมาในข่าวสักวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
เออ แล้วกลายเป็นว่า หาคือคือเข้าใจแหละว่าตอนนี้พอเรากำลังจะหาเขาเรียกอะไรนะ กุนซือใหม่
ครับ
มันก็จะมีหลายรายชื่อวนเข้ามา โควัชเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในรายชื่อที่เขา list แล้วเขาสัมภาษณ์อะนึกออกใช่ไหม
อืม
แต่มันก็มีอีกกระแสข่าวหนึ่งว่าจริงๆลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้คุยกับใครนอกจากอโมริม
คุมโป๊บวกไม่ดีเลยนะ ครับ
แต่คำถามคือใครจะรู้อะว่าสุดท้ายสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลคุยกับใครไม่คุยกับใครบ้าง
อืม
อืมแต่แต่ก็งงอะชื่อนี้ไม่รู้มาแบบทำไมถึงกลายเป็นโผล่มาแฟนลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยอยากได้นะเอาตรงๆก็รู้สึกว่าไม่ไม่ได้ถูกจริตมาก
อืม
อะไรประมาณนั้น
ครับ
โควัชเนี่ยว่างงานเพราะว่าแยกกับโวล์ฟบวกใช่ไหมเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะคะแล้วก็ก็ถามว่าเป็นกุนซือที่น่าสนใจไหมก็
ใช่ครับ
ก็อยู่ใน list ได้อะ แต่คุยแล้วถูกจริตหรืออะไรยังไงบ้างไหมก็ ก็ก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่เชื่อว่าสุดท้ายจะได้รู้ว่าใครจะมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ก็นู่นอะ ปลายฤดูกาลปลายเดือนประมาณพฤษภาอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
แต่เชื่อว่าตอนนี้จริงๆเขาคงจะมี คุยคืบหน้ากันไปถึงประมาณหนึ่งละแต่ยังฝั่งอโมริมเองเขาก็ยังบอกนะว่าเขาไม่ได้คุยอะไรกับลิเวอร์พูลยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยไอ้ข่าว ที่ออกไปเนี่ยคุณคุณต้องหยุดได้
Não, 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 porque isto também faz parte da vida deles.
แล้วเพราะตอนนี้ผมต้องโฟกัสกับสปอร์ติ้ง
O que mexe com os jogadores é o futuro deles.
อืม
ยังเป็นกุนซือที่นี่อยู่แต่
Os jogadores pensam muito, toda a gente pensa
ครับ
บรรดาสื่อ
muito
ฝั่ง
neles, digamos assim.
เขาเรียกอะไรฝั่งฝั่ง ฝั่งท้องถิ่นอ่ะเขาก็บอกว่าอโมริมอ่ะไม่ไม่อยู่แน่นอนจบฤดูกาลนี้ไปแน่นอนแต่ไม่ได้บอกว่าจะไปไหน
อืม
อ่ะพวกนี้มันก็เป็นข่าวที่ เขาเรียกอะไรอยู่ในกระแสค่ะถามว่าเราจะเชื่ออะไรได้ไหมก็มันยังไม่ official ไงถูกไหม
อืม
มีข่าวมาเราก็มารายงานให้ได้ ทราบกัน
ครับ
<laughs> เอาไหมแฟนลิเวอร์พูลสมมตินิโก้โควัชเนี่ย
โอ้โห <laughs> ก็บุนเดสลีกานะ
<laughs> โอ้โห อืม
จริงๆตอนคุมเสือใต้ถามว่าเขาดีไหมล้มเหลวไหมมันก็
อืม
ใช้คำว่ากลางๆบวกๆนะ
อืม
เพราะก็ สร้างบาเยิร์นได้ดุดันดีแต่ก็โอ้โหแพ้ก็เยอะ
ค่ะ อืม นี่เมื่อวานยังคุยกับรุ่นน้องอยู่เลยนะบอกว่าเนี่ย ไม่รู้ว่าคล็อปอะสมมุติไปพักสักสองปีแล้วเกิด มีไฟอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
กลับมาคุมลิเวอร์พูลก็เอานะ
อืม
<laughs> ก็ยังอยากได้นะ
ครับผม
น้ำตาจะไหลอยากให้เปลี่ยนใจ ยัง move on ไม่ได้ขอโทษด้วย
ครับ